วันนี้เป็นวันพ่อหรือคล้ายใกล้จะถึงเนี่ย เราควรจะวางท่าทีแล้วก็ปฏิบัติอย่างไรก็คืออย่างนี้ คนบางคน ไม่ได้เป็นพ่อที่แท้จริง แต่มีคุณธรรม มีคุณธรรมแห่งความเป็นพ่อค่อนข้างสูง อายกตัวอย่างว่าวันนี้เราพูดถึงในเรื่องของพระเจ้าแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเนี่ย ซึ่งวันนี้วันที่สามใช่ไหม วันที่อะไร
วันที่สองค่ะพระอาจารย์
อ๋อวันที่สองเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็จะถึง ในเรื่องของวันเอ่อ เหมือน พระราชสมภพเนี่ย ทีนี้ประเด็นก็อยู่ว่า ถ้าเรานึกถึงในหลวงก็ดีนึกถึงพ่อทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคิดตอนนี้ก็คือว่า เออ ท่านแนะนำ โดยเฉพาะในหลวงในรัชกาลที่เก้าเนี่ย เป็นต้นเนี่ยนะแม้แต่รัชกาลที่สิบท่านก็จะมีพระราชดำรัสในการตรัส ให้เรานั้นละสิ่งที่ไม่ดีและทำสิ่งที่ดีๆในในในโอกาสต่างๆมากมาย และธรรมะที่ท่านมาอย่างยกตัวอย่างเช่นว่า เข้าใจเข้าถึงพัฒนาถ้าเรียกคิดได้ตอนนี้ อันนี้ก็เป็น หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ย ในหลักการที่จะพัฒนาตนเองและพัฒนาสภาพสังคมสิ่งแวดล้อม ในกรณีอย่างนี้แปลว่าท่านอยู่ท่านไม่ได้เป็นพ่อ โดยเชื้อสายโดยสายเลือดแต่เป็นพ่อโดยคุณธรรม เพราะมีคุณธรรมความเป็นพ่อก็คือว่าให้เราละเว้นจากความชั่วและให้เราตั้งอยู่ในความดีแล้วก็ให้เราได้มีโอกาสศึกษาศิลปวิทยาการ เป็นต้นเหล่านี้ แล้วก็บอกหลักการในการดำเนินชีวิต แล้วก็ อย่างเช่นในหลวงในรัชกาลที่เก้าก็คือว่าจัดสรรโอกาส ให้บุคคลที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ทำกินตลอดถึงว่าอาชีพการงานทั้งหลายเหล่านี้ก็จัดโครงการอะไรต่างๆไม่รู้กี่พันๆโครงการเนี่ยในการที่เกื้อกูลช่วยเหลือคนไทยในประเทศอย่างมากมายทั้งโอกาสการศึกษาต่างๆก็คุณธรรมต่างๆก็เป็นคุณธรรมของบิดามารดาอยู่แล้ว ฉะนั้นคนเราบางทีไม่ได้เป็นพ่อแม่กันในโดยสายเชื้อหรือโดย ดี เอ็น เอ หรอก แต่คุณธรรมของความเป็นพ่อเช่น เป็นอาจารย์เงี้ย เช่นเป็นพรหมเนี่ยมีเมตตากับเรามีกรุณาต่อเรามีมุทิตาและมีการวางใจเป็นกลางเป็นอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อท่านมีคุณธรรมเหล่านี้ ปฏิบัติต่อเราได้อย่างถูกต้องดีงามอย่างนี้เราก็ควรที่จะ วางท่าทีตั้งใจ ในการที่จะปฏิบัติต่อท่านให้เป็น หนึ่งก็คือว่าท่านทำปุปการะคุณไว้ เช่นถนนหนทาง บ่อน้ำสระน้ำหรือสิ่งต่างๆอีกมากมายหรือเรื่องราวต่างๆอีกเยอะที่ท่านปลูกฝังหรือสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมากมาย เออเราก็ระลึกถึงคุณเนี่ย การระลึกถึงคุณเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ระลึกถึงมันเป็นชื่อของสติกับปัญญา เขาเรียกสติสัมปชัญญะ แล้วเมื่อระลึกถึงคุณอย่างนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ ตอบแทน ไอ้การตอบแทนเนี่ยก็คือแปลว่ายังไงแปลว่าหนึ่งนึกถึงความดีสองนึกถึงพ่อแม่ปู่ตายายายหรือว่าในหลวงนี้เป็นต้น แล้วก็นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเรานึกถึงทั้งตัวพ่อแม่หรือนึกถึงในหลวงนึกถึงกุศลนึกถึงพระพุทธเจ้า การที่เรามา ฝึกตนเอง ในการที่จะทำสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าตอบแทนคุณ คำว่าตอบแทนคุณก็แปลว่าเราจะทำให้ขันติเกิดขึ้นความเพียรเกิดขึ้นสติเกิดขึ้น ปัญญาญาณเกิดขึ้นและจะไม่ทำสิ่งที่เสียหายจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นเกิดขึ้นอย่างนี้ก็วิธีการวางท่าทีทางใจที่ถูกต้องและปฏิบัติที่ถูกต้องให้เกิดขึ้น เออเป็นบุญของพวกเรานะเนี่ย ที่เราได้ ผู้ปกครองที่ดี ในหลวงที่ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมนี่เป็นต้น เป็นธรรมของพระราชา จักรวรรดิวัตร ราชาสังหาวัตถุเนี่ยโอ้โหมีคุณธรรมครบถ้วนเลยแล้วก็ชื่นใจ พอเราชื่นใจเบ็ดเสร็จอย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยมาระดม ผนึกพลังกันในการกระทำสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น ในตนเองในสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมคุณความดีนี่ก็เลยกระจายกระจรไปอย่างนี้การวางท่าทีทางใจที่ถูกการคิดที่ถูกแล้วก็นำมาสู่การประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม อย่างนี้มันก็เลยหนึ่งรู้คุณ รู้ปุปการีที่เขาทำอุปการะก่อน ตรงเนี้ยบุคคลที่หาได้ยากคือบุคคลที่ทำอุปการะก่อน งั้นคนที่จะคิดเพื่อคนอื่นคิดเพื่อทำประโยชน์เนี่ยหาได้ยาก เช่นพระพุทธเจ้าเนี่ย หรืออย่างท่านในประเทศของเราเช่นในหลวงแต่ละรัชกาล จนถึงปัจจุบันอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยท่าน ทำอุปการะให้กับเรามาก่อน สองกตัญญูรู้คุณและกตเวทีตอบแทนคุณเนี่ยบุคคลเนี่ยหาได้ยาก นั้นเราก็ รู้คุณตอบแทนคุณและเราก็กลายเป็นผู้ที่ทำอุปการะก่อนให้กับคนรุ่นรุ่นหลังต่อไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องการปลูกฝังคุณธรรมและความดีเกิดขึ้นสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นในตนเองสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อทำความดีนี้ให้สว่างไสวให้รุ่งเรือง เหมือนร่วมกันในการที่จะจุดเทียนเนี่ย ถ้าเทียนนั้นเป็นความดีก็ขยายความดีนั้นให้ให้กว้างใหญ่ไพศาลยิ่งยิ่งขึ้นไปความดีก็จะปรากฏแล้วก็เป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิตของเราให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ดีงี้เป็นต้น ฉะนั้นถ้าถามว่าจะเป็นพ่อเลี้ยง หรือจะเป็น พ่อแผ่นดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้บุคคลใดที่ทำอุปการะ คุณให้กับเราท่านทั้งหลายเราต้องไม่ลืม และต้องระลึกถึง และระลึกถึงไม่พอการตอบแทนก็คือการทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นณวันนี้ขณะนี้แล้วก็เพิ่มสิ่งที่ดีๆนั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นการ วางท่าทีทางใจต่อการคิดถึง พ่อหรือวันพ่อหรือบุคคลที่อยู่ในฐานะความเป็นพ่อคุณธรรมความเป็นพ่อที่เต็มเปี่ยมเต็มบริบูรณ์ ก็จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้กุศลอย่างมากมายเป็นไปในลักษณะแบบนี้